เดี๋ยวมีเพลงหนึ่งแบบผมว่าจะร้องกับ พี่ LondonBoi อยู่เสนอพี่โอก่อนโปรดิวเซอร์ผมนะครับ ชื่อเพลงว่าบอกอ้ายหน่อยแหมเดี๋ยวเนื้อหาตอนแรกมันอาจจะงงๆหน่อยแต่ท่อนฮุกผมอยากนำเสนอมาก โอเค
เว้ากันซุมื้อเฮ็ดคือสิฮัก ทั้งคอมเมนต์ทั้งทัก ทั้งกดรักกดว้าวเฮ็ดคือผู้สาวผู้บ่าว แต่ก็บ่ถึงขั้นที่สิได้คบกัน จักว่าใจเจ้านั้นมันติดอิหยัง หรือว่าเจ้า มีแฟนอยู่ เป็นได้แค่คนในแชท บ่อาจแสดงตัวตน ทั้งที่เฮาเว้ากันมา ก็ตั้งโดน เจ้าบ่ชัดเจน เว้ากันซุมื้อบ่มีความหมาย เจ้าคุยหลาย หรือว่าย้านไผเห็น บอกอ้ายแหน่แหม ว่าเจ้าฮักแท้หรือว่าฮักเล่นเล่น อ้ายสิได้เฮ็ดโตเป็นบ่ออกโตหลาย บอกอ้ายแหน่เป็นหยังว่าสิสมหวังหรือสิน้ำตาพัง อ้ายสิได้หยุดยังสิเพื่อใจเอาไว้ บอกอ้ายเบิ่งดูว่าสิได้เคียงคู่หรือแค่คุยกัน อ้ายสิได้ตั้งโตทันสิได้หยุดฝัน บอกอ้ายแหน่เปียง
Yo, yo, yo มีการเป็นการ get the sun get chat สมมติเป็นพี่ LondonBoi ไอ้สัสเป็นฉันจะช่วยเอ็นการเป็นการเดียวสอนในแชมป์ I don't mean to call me to count and get try และฉันรักเธอเธอไม่บอกว่าเธอนั้นเป็นยังไงสถานะไม่ชัดเจนและฉันต้องทำยังไงเธอบอกว่ามันไม่มีใครแต่สุดท้ายมันใช่ใช่ yeah yeah
เจ้าบ่ชัดเจน เว้ากันซุมื้อบ่มีความหมาย เจ้าคุยหลาย หรือว่าย้านไผเห็น บอกอ้ายแหน่แหม ว่าเจ้าฮักแท้หรือว่าฮักเล่นเล่น อ้ายสิได้เฮ็ดโตเป็นบ่ออกโตหลาย บอกอ้ายแหน่เป็นหยังว่าสิสมหวังหรือสิน้ำตาพัง อ้ายสิได้หยุด ยังสิเพื่อใจเอาไว้ บอกอ้ายเบิ่งดูว่าสิได้เคียงคู่หรือแค่คุยกัน อ้ายสิได้ตั้งโตทันสิได้หยุดฝัน บอกอ้ายแหน่เปียงโอ้ บอกอ้ายแหน่แหมนะครับ เพลงนี้ก็แต่งจากปลายปากกาสีเหลืองท่านแท่งนั้นนะครับผม บอกอ้ายแหน่แหมนั่นแหละ แต่ท่อนสุดท้ายมันบอกว่าบอกอ้ายแหน่เปียงก็คล้ายความหมายเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แค่คนในแชท นี่ก็ได้นะ แค่คนในแชทเหรอ มันคล้ายมันธรรมดาไปเหมือนแค่คนคุยหรือคนในแชทมันไม่ดึงดูดแต่บอกอ้ายแหน่แหมหรือบอกอ้ายแหน่เปียงเขาอยากรู้ว่าอ่ะบอกเรื่องอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ อันนี้ความคิดผมนะครับ สองเพลงมีอยู่จริง